สำหรับใครที่เป็นคนชอบกินเยอะกินแล้วหยุดไม่ได้นี่นะครับ ต้องลองฟังคลิปนี้ดูว่าบางทีคุณอาจจะเป็นโรค binge eating disorder หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดีกว่าว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีอาการเข้าข่ายเป็นโรคนี้หรือเปล่า แล้วถ้าเป็นแล้วเนี่ยมีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับ อันดับแรกมาเช็คกันก่อนว่าเราเสี่ยงเป็นโรคนี้หรือเปล่านะครับ อาการมันจะมีอยู่ 2 ข้อนะครับ ข้อแรกคือเราจะเป็นคนที่กินเยอะมากๆ กินจนจุกหยุดไม่อยู่อ่ะ บางทีคืออิ่มแล้วนะ รู้ตัวว่าอิ่มแล้วนะ แต่มันก็หยุดไม่ได้ มือก็ยังหยิบจับกินไปเรื่อยๆ กว่าจะหยุดก็คือจนของหมดเลย หรือไม่ก็ท้องจุกแน่นจนกินอะไรไม่ลงเลย แต่การที่จะเป็นโรคนี้ด้วยเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีข้อ 2 ควบมาด้วยครับ คือหลังจากกินเสร็จแล้วอ่ะ เรามักจะมีอาการรู้สึกผิดไปด้วยครับ อารมณ์ประมาณว่าแบบกินเสร็จแล้วนั่งขึ้นอืดอยู่ก็แบบรำลึกได้ว่าเฮ้ยทำอะไรลงไปเนี่ยทำไมกินเยอะขนาดนั้น มันไม่ดีนะกำลังลดน้ำหนักอยู่ คือจะรู้สึกผิดรู้สึกอายที่กินเยอะครับ แล้วพอเป็นแบบนี้ก็มักจะชอบกินคนเดียว ไม่อยากให้คนอื่นเห็น ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเรากินเยอะ คือมันต้องมี 2 อาการนี้ร่วมด้วย ถ้าเกิดเราเป็นแบบนี้นะ คือกินจุกจนแน่นเลยเนี่ยหยุดตัวเองไม่ได้เนี่ยสัปดาห์หนึ่ง 5-6 วันขึ้นไปเนี่ยถือว่าเราอยู่ในกลุ่มที่อาการหนักแล้วนะครับในระยะยาวเนี่ยเราก็อาจจะน้ำหนักตัวขึ้นได้มากๆเลย รวมถึงมันไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว เพราะเรากินเยอะเกินใช่ไหมครับ ร่างกายก็ใช้พลังงานไปกับการย่อยอาหารที่มันเยอะเกินไปในการขจัดของเสียพวกนี้ด้วย แต่ถ้าเกิดเราเป็นสัปดาห์หนึ่งประมาณ 1-3 วันเนี่ยเรียกว่าอาการเราอยู่ในเกณฑ์ทั่วไปนะครับ ยังไม่ได้หนักมากแต่ก็เป็นละ แล้วก็ถ้าเกิดไม่รีบดูแลนะ เดี๋ยวมันอาจจะเป็นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่อยากให้เราลองสังเกตดูครับในช่วงเริ่มต้นนะครับเราอาจจะไม่ได้เป็นบ่อยขนาดนั้น สัปดาห์หนึ่งเนี่ยอาจจะมีแค่วันเดียวที่เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราเป็นแบบนี้ทุกสัปดาห์ติดต่อกันอย่างน้อยสัก 3 เดือนนะครับ เป็นอาการที่บ่งชี้ได้ชัดแล้วว่าคุณกำลังเป็นโรค binge eating disorder เนี่ยในช่วงเริ่มต้นก็ควรจะรีบจัดการตัวเอง แต่ผมอยากบอกตรงนี้ให้เคลียร์เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เราจะได้ไม่กังวลมากไป ไอ้การที่เรากินอาหารเยอะมากๆ หรือบางทีกินจนจุกเป็นครั้งคราวนานๆที แล้วออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนเช่นไปกินข้าวกับที่บ้าน ไปกินบุฟเฟ่ข้างนอก แล้วมันกินเยอะเกินเนี่ย จนจุกจนแน่น เป็นครั้งคราวเป็นบางครั้งเนี่ย ไอ้อย่างนี้ไม่ใช่โรคนะ นึกออกไหมมันเป็นเรื่องปกติที่บางครั้งบางมื้อเราก็กินเยอะเกินไป เพราะเรามีปาร์ตี้มีสังสรรค์เป็นเรื่องปกติ จริงๆแล้วสาเหตุของโรคนี้เขายังไม่ได้ฟันธงออกมา 100% นะครับ แต่เขาค้นพบว่าคนจะเป็นโรคนี้มักมีจุดเริ่มต้นมาจาก 3 ข้อนี้ครับ ข้อแรกครับมักเป็นกลุ่มคนที่ไม่พอใจในรูปร่างตัวเอง ไม่จำเป็นว่าอาจจะต้องเป็นคนอ้วนมากๆนะครับ อาจจะเป็นคนที่หุ่นปกติก็ได้นะ แต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองมีห่วงยางแล้วเขาไม่แฮปปี้ มันจะทำให้เขารู้สึกเครียดกับหุ่นของตัวเองครับ แล้วก็จะพยายามลดน้ำหนัก จะพยายามลดหุ่นแบบเคร่งเครียด ในการกินแต่ละอย่างก็จะกลัวนู่นกลัวนี่อ่ะ กลัวว่ากินไปแล้วจะหุ่นไม่ดี แล้วพอมันเครียดแบบนี้นะครับ พอไปเจอของที่อยากกินของที่ชอบกินเนี่ย กินเข้าไปเสร็จปุ๊บเกิดตะบะแตก เกิดกินเยอะจนจุกอีกใช่ไหมแอบกินคนเดียวแบบนี้ มันก็ยิ่งทำให้รู้สึกผิด โอ้โห ทำไมฉันทำแบบนี้เนี่ย มันก็สะสมสะสมไปเรื่อยๆ แล้วอาการก็จะหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อที่2สำหรับคนที่จะเป็นโรคนี้นะครับ มักจะเป็นคนที่ลดน้ำหนักผิดวิธีมาก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นการกินยาลดน้ำหนักหรือคุมอาหารผิดๆนะครับ ก็คือจะแบบพยายามกินน้อยมากๆอดอาหารไปเลยไม่กินเลยคือแบบว่าฉันเป๊ะมากแล้วพออดอาหารนานๆทำนานๆต่อเนื่อง 2-3 เดือนเนี่ยพอน้ำหนักเริ่มลดได้แล้วเนี่ยนะครับจังหวะที่มันฝืนมานานเนี่ยมันก็เกิดการตะบะแตกเหมือนกันแล้วพอตะบะแตกกลับมากินก็กินเยอะเหมือนกินชดเชยแบบนี้เลยนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของโรคนี้ได้เพราะมันมีอาการเครียดสะสมมานานและข้อที่3ข้อสุดท้ายก็คือคนที่มีปัญหาความเครียดในชีวิตประจำวันสูงๆรวมถึงคนที่มีอาการโรคซึมเศร้านะครับก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ได้มากขึ้นเช่นกันจะเห็นว่า3ข้อของกลุ่มคนที่มักจะเสี่ยงเป็นโรคนี้มักจะเกิดจากความเครียดสะสมทั้งนั้นเลยนะครับว่าจริงๆแล้วโรคนี้มันเป็นโรคที่เกี่ยวกับอาการทางประสาทนิดหนึ่งนะครับไม่ได้เกี่ยวกับแบบเฮ้ยเราหิวเราเลยกินเยอะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะบางทีเราควบคุมตัวเองไม่ได้และวิธีการแก้ปัญหาทำยังไงนะครับข้อแรกครับให้เราโฟกัสที่การดูแลสุขภาพครับและเลือกวิธีการที่มันเหมาะสมกับตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราต้องหาความรู้ที่ถูกต้องครับว่าเฮ้ยการเลือกกินการออกกำลังกายแบบไหนเนี่ยมันจะทำให้เราลดน้ำหนักได้แบบยั่งยืนได้สุขภาพดีด้วยไม่ใช่เน้นแค่ลดน้ำหนักให้ได้ไวนะครับและความสำคัญเลยคือเราต้องเลือกวิธีการที่มันเหมาะสมกับตัวเราเองไม่ใช่ว่าไปทำตามกระแสไปทำตามเพื่อนเห็นคนนู้นทำสูตรนี้ลดก็ไปทำตามเขาสัปดาห์นึงแล้วสัปดาห์นึงผ่านไปยังไม่เห็นผลก็เห็นอีกคนทำอีกสูตรนึงก็เปลี่ยนไปตามคนอื่นโดยที่ไม่ได้ศึกษาว่าแต่ละสูตรแต่ละวิธีที่เขาทำอ่ะมันมีจุดดีจุดเด่นยังไงแล้วมันเหมาะกับเราหรือเปล่าเราต้องศึกษาตรงนี้ให้ชัดเลือกวิธีการที่เหมาะกับเราที่สุดข้อ2นะครับปรับ mindset มาเป็นการโฟกัสที่กระบวนการครับไม่ใช่ที่ผลลัพธ์เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญโคตรๆเพราะเวลาคนจะลดน้ำหนักเนี่ยมักโฟกัสที่ผลลัพธ์ครับเช่น1เดือนนะฉันต้องลดได้5กิโลเอวฉันต้องลดไป2นิ้วฉันต้องใส่กางเกงตัวนั้นได้ตัวนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไม่มีปัญหาไม่ใช่เรื่องผิดนะเป็นเรื่องที่ทำได้แต่สำหรับคนที่มีอาการเป็นโรคนี้อยู่เนี่ยแล้วไปโฟกัสที่น้ำหนักตัวมากเกินไปเนี่ยไปโฟกัสที่ผลลัพธ์มากเกินไปมันจะยิ่งทำให้เครียดครับชั่งน้ำหนักแล้วแบบผ่านไป1สัปดาห์แล้วน้ำหนักไม่ลดเลยอ่ะเครียดอีกพอเครียดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอาการยอมแพ้ง่ายหรือตะบะแตกก็วนลูปไปกินเยอะอีกเรื่อยๆให้เปลี่ยนโฟกัสใหม่ครับเปลี่ยนมาดูที่เหตุเปลี่ยนมาดูที่กระบวนการครับทำเหตุดีก็มีความสุขได้เลยไม่ต้องรอดูผลเช่นนี่ปกติฉันไม่กินผักนะเนี่ยวันนี้ฉันกินผักด้วยสุดยอดเลย ไม่เคยกินน้ำไม่ถึง3ลิตรเลยวันนี้กินน้ำเปล่า3ลิตรละเข้านอนก่อนเที่ยงคืนด้วยเนี่ยแบบนี้ครับคือทำเหตุดีแล้วมีความสุขได้เลยครับพอเราเปลี่ยนมาโฟกัสที่กระบวนการแบบนี้แล้วเราทำได้เล็กๆเล็กๆในแต่ละวันนะครับมันจะทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นภูมิใจในตัวเองมากขึ้นครับแล้วเราก็จะมีความสุขมีความอยากทำต่อพอทำต่อเนื่องได้นะครับเราก็จะมีนิสัยดีๆกลับคืนมาเดี๋ยวผลลัพธ์ที่ดีมันตามมาเองข้อ3ครับคือการฝึกกินแบบมีสติหรือ mindful eating ปกติเรากินแบบไร้สติครับ <laughs> คืออยากกินอะไรก็กินเจอเมนูไหนที่ชอบก็กินเลยโดยไม่ได้คิดอะไรมากซึ่งวิธีการที่ไปทำตามได้ง่ายๆเลยก็คือข้อที่1ครับให้มองอาหารเป็นสารอาหารครับอย่ามองเป็นเมนู แต่ก่อนเวลาจะกินอาหารเนี่ยเราจะมองเป็นเมนูถูกปะเฮ้ยวันนี้อยากกินกะเพราไก่ไข่ดาวจัด ตอนนี้เราก็คิดนิดหนึ่งอยากกินกะเพราไก่ไข่ดาวเฮ้ยมันได้อะไรบ้างได้แป้งได้โปรตีนเยอะแต่มันก็มีผักน้อยนะแล้วก็มีไขมันจากการผัดด้วยเฮ้ยวันนี้เรากินแคลอรี่เยอะละเราควรเปลี่ยนผัดเป็นนึ่งเป็นต้มดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือคิดก่อนกินนิดนึงมองอาหารเปลี่ยนเป็นสารอาหารก่อนท้ายที่สุดแล้วพอเราได้อาหารมาตอนที่เราเริ่มกินนะครับนี่เป็นสิ่งที่ต้องฝึกเลยแล้วผมฝึกเรื่องนี้นะผมรู้สึกว่าเรากินน้อยลงแบบชัดเจนและมีความสุขกับการกินมากขึ้นนะครับนั่นก็คือการลิ้มรสชาติอาหารมากขึ้นอ่ะคนอ้วนจะเป็นคนที่กินเร็วนะได้อาหารมาเนี่ยซัดตูมตามตูมตามก็โอเคมันก็อร่อยแหละแต่บางทีเราไม่ค่อยได้ลิ้มรสชาติเราเคี้ยวแป๊บเดียวเราก็กลืนละแต่เปลี่ยนใหม่ครับค่อยๆเคี้ยวครับเราเคยดูรายการพวกวิจารณ์อาหารไหมครับโหนี่มันมี texture มันผลิตมาอย่างดีมันใช้เนื้อนู่นเนื้อนี่กินเข้าไปละลายในปากอะไรอย่างเงี้ยคือค่อยๆกินค่อยๆลิ้มรสชาติอาหารนะครับแบบนี้มันจะทำให้เรามีความสุขได้ลิ้มรสชาติอาหารจริงๆทำให้เรากินช้าลงด้วยปริมาณที่กินเราก็จะกินได้น้อยลงโดยอัตโนมัตินะครับและข้อที่4ข้อสุดท้ายนะครับก็คือไม่ต้องเป็น perfectionist ครับไม่ต้องสมบูรณ์แบบไม่ต้องเป๊ะทุกอย่างขนาดนั้นเวลาเราจะลดน้ำหนักเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ต้องการความเป๊ะเฮ้ยฉันจะเอาจริงละ2เดือนนะต้องกินเป๊ะเมนูอาหารต้องเป๊ะต้องคลีนจัดๆออกกำลังกายนะต้องหนักต้องจัดเต็มอารมณ์มันจะประมาณนี้นะครับพอเป็นแบบนี้มันทำให้เราเครียดโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับพอมันเป๊ะมากเกินไปเนี่ยแล้วพอเราทำไม่ได้ตามแผนเนี่ยเราแบบเซ็งไหมแล้วเชื่อไหมครับถ้าเรามีนิสัยแบบนี้เราจะเป็นพวกสุดโต่งอะ สุดโต่งในที่นี้คือถ้าจะทำต้องเป๊ะแล้วพอจังหวะหลุดมันจะหลุดยาวเลยถ้าไม่กินคือไม่กินเลยถ้ากินนะนิดเดียวไม่ได้ต้องจัดเต็มเนี่ยพอเรามีนิสัย perfectionist แบบนี้นะครับทำเคร่งมากๆต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วจังหวะมันหลุดอ่ะมันก็จะหลุดตะบะแตกกินยาวกินเยอะเลยเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับว่าไม่ต้องเป๊ะมากครับเจอของอยากกินก็กินได้ครับก็หลุดได้ครับเอาง่ายๆนะเราลองคิดตามง่ายๆนะสมมติอาหารมี3มื้อเราไม่เคยดูแลไม่เคยควบคุมการกินเลยเรากินตามปกติเลย3มื้อน้ำหนักเราก็ขึ้นแล้วพอเราอยากลดน้ำหนักเราก็เลยมาคุม3มื้อเป๊ะๆเป๊ะๆเป๊ะๆตลอดต่อเนื่องของที่อยากกินไม่ได้กินเลยเนี่ย มันทำให้เราเครียดนะแล้วจังหวะกลับมากินเหมือนเดิมเนี่ยเราก็กลับมากินจัดเต็มเหมือนเดิม เอาใหม่ครับจากที่เราไม่เคยคุมเลย3มื้อเนี่ยเราลองคุมสัก2มื้อดูครับแล้วอีกมื้อนึงอ่ะเรายังสามารถกินของที่ชอบได้บ้างกินของที่อร่อยได้บ้างเนี่ยเฮ้ยแบบนี้เราก็จะไม่เครียดนะเรายังสามารถกินของที่อร่อยได้อยู่ในขณะที่เราปรับ2มื้อให้มันดีขึ้นเนี่ยน้ำหนักเราก็ลดลงด้วยไม่ต้องดูให้ perfect ไม่ต้องเป๊ะหรอกครับขอแค่ให้เรากินดีขึ้นในแต่ละวันแค่นั้นก็เพียงพอแล้วเพราะโดยสรุปนะครับวิธีทางแก้นะครับผมว่ามันคือทางสายกลางเลย ใช้ชีวิตให้มัน happy ครับอย่าแบบเฮ้ยคุมอาหารก็คุมต้องเป๊ะต้องเป๊ะต้องเป๊ะตลอดพอจังหวะมันหลุดแล้วมันหลุดยาวนะครับในระหว่างลดน้ำหนักก็ลดไปแล้วก็อย่าลืมแบ่งบางมื้อมา enjoy มากินของที่อร่อยได้บ้างแบบนี้มันจะทำให้เราไม่หลุดตะบะแตกกินเยอะเกินไปนะครับจริงๆในเมืองนอกเนี่ยโรคนี้คนเป็นกันเยอะมากแล้วก็มีการหาหมอมีการปรึกษาแบบจริงจังเลยแต่ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่แล้วคนก็ยังไม่ค่อยมีการปรึกษาหาหมอเรื่องนี้มากพอนะครับบางคนพอไปเล่าเรื่องนี้ให้ ให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะบอกด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมึงก็คุมตัวเองสิมึงก็อย่ากินสินะครับซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจนะครับเราก็ลองปรับตามนี้ดูนะครับแล้วได้ผลยังไงเนี่ยคอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ